พาไปกินใครกำลังหิวอยู่บ้างคะพาไปซื้อร้านนี้ไปด้วยกันไหม
ครับ ครับ อือฮึ
ร้านจิ๋มเหนียว เคี้ยวนาน
เดี๋ยวร้านเลยนะฮะ
ร้านจิ๋มเหนียว เคี้ยวนานดิฉันอ่านตามป้ายจริงๆอย่ามาหาว่าลามกจกกระเปดทะลึ่งตึงตังไม่ใช่คุณผู้ชมดูป้าย
นี่ขายอะไร ครับ อ่าฮะ ถ้าดูป้ายจะเข้าใจเขาชื่อร้านจิ๋ม
เออ ใช่
ส่วนเหนียวเคี้ยวนานก็คือหมูเนื้อลาบ
เฮ้ย
ใช่ไหม
คุณแล้วคุณไม่คิดหรอว่าหมูเนื้อเขาจะเอาเหนียวเหนียวมาขายเขาจะเอาหมูเหนียวเหนียวเนื้อเหนียวเหนียวเอามาโปรโมทแบบนี้แล้วใครมันจะซื้อ
โอ้ยเดาไม่ยากนะเหนียวข้าวเหนียวไง
ทำไมเก่งจังคุณสืบสกุลจบแล้วข่าวเนี้ยไม่มีอะไรละคุณสืบสกุลเก่งเดาถูกเนี่ย
เหรอ <laughs>
<laughs> เราไปถามเจ้าของร้านเจ๊จิ๋มให้เจ๊จิ๋มอธิบายดีกว่าว่ามันจะตรงกับคุณสืบสกุลไหมค่ะ
ครับ เจ๊จิ๋มเหนียวไหม
แม่ค้าชื่อจิ๋มจ้ะ
ครับ
แล้วก็ขายข้าวเหนียว
ครับ
ก็เลย ได้ไอเดีย
ครับ
จิ๋มเหนียว เคี้ยวนาน
ไม่จำง่าย
มันจะติดปาก
ครับผม
จำง่ายในชัยนาทจะรู้จักหมด
นี่เจ๊จิ๋มป้าจิ๋มบอกแบบนี้แล้วนะคะว่าไอ้ชื่อมาจากชื่อเจ๊จิ๋มป้าจิ๋ม
เจ๊ เจ๊ชื่อจิ๋ม
ขายข้าวเหนียวแล้วอยากให้ คนที่มาซื้อเคี้ยวนานๆใช่ใช่แล้วเขาขายพวกหมูฝอยหมูเค็มเนื้อฝอยลาบหมูลาบเป็ดกล่องหนึ่งอ่ะ20-30
เคี้ยวนานๆเป็นลูกค้ากันนานๆไปเลย
บาทอยากไปอุดหนุนไหมคะไปเลยค่ะที่ชัยนาทขายวันอังคารถึงวันศุกร์ตั้งแต่เย็นๆถึงค่ำๆนะคะขายอยู่ที่ตลาดเทศบาลเมืองชัยนาทวันเสาร์ก็ไปได้ค่ะขายตั้งแต่เช้าถึงสายๆเลยตลาดนัดวันเสาร์ถนนพรหมประเสริฐค่ะ
ครับ ครับ ใช่เจ๊จิ๋มบอกว่าเนี่ยตั้งชื่อแบบนี้มันจะได้สะดวกจำไงลูกค้าก็จดจำได้ดีนะเดี๋ยวนี้ลูกค้านะเวลาพูดถึงร้านเจ๊จิ๋มเนี่ยไม่พูดแค่เจ๊จิ๋มอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
มักจะต่อสร้อยไปด้วยป้าไปเราไปกินร้านเจ๊จิ๋มเหนียวกันเจ๊จิ๋มเหนียวกันแบบนี้คุณ <laughs> เนี่ยเลยเป็นร้านเจ๊จิ๋มเหนียวเนี่ยนะ
เออ ค่ะ
นะครับ
จิ๋มเหนียว เคี้ยวนาน
ใช่นะฮะ